แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ น้ำยาขจัดคราบล้อแม็ก เราเคยสังเกตไหมครับว่าล้อแม็กเราทำไมเป็นคราบขี้เกลือนะครับ เคยสงสัยไหมนะครับคราบขี้เกลือนี้เกิดจากอะไรนะครับคราบขี้เกลือเกิดจากฝุ่นของเบรกนะครับ เวลาเราเบรกปุ๊บผ้าเบรกก็จะจับ จับที่จานเบรกก็จะเป็นฝุ่นเบรกออกมาไอตัวฝุ่นเบรกตัวนั้นแหละครับ มันจะคอยกัดพวกตามล้อแม็กทำให้ล้อแม็กเราขึ้นคราบขี้เกลือ สามารถทำความสะอาดได้หลายอย่างเลยนะครับ เช่นล้อแม็กที่มีฝุ่นเบรกนะครับ พวกล้ออัลลอยต่างๆนะครับ ที่สำคัญคือไม่เป็นอันตรายต่อพื้นผิววัสดุที่เราใช้งานนะครับ เพียงแค่เราฉีด ทิ้งไว้แค่ สองถึงสาม นาทีก็ล้างน้ำเปล่าออกได้เลยนะครับ แล้วก็พวกค่าฝุ่นฝุ่นเบรกนี่ผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เหมาะสมมากกับการใช้กับรถยุโรปที่มีฝุ่นเบรกเกาะเยอะๆนะครับ เพราะอย่างตัวผมเองก็ใช้เบนซ์เนาะแล้วก็มันมีฝุ่นเบรกเกาะ มันจะทำให้รถเรานั้นเกิดเป็นคราบขี้เกลือได้ง่าย พวกฝุ่นเบรกครับถ้าเกิดเราทำความสะอาดไม่ดีพอนะครับ เราก็เลยมีตัวนี้ ช่วยในการทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็ไม่ต้องไปก้มไปล้างทุกซี่ทุก ทุกช่องของล้อแม็กเราก็เพียงแค่ฉีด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 นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็เอาน้ำแรงฉีดออก แค่นี้ล้อแม็กของเราก็กลับมาเงาใหม่เหมือนเดิมแล้วครับ แล้วก็รักษาล้อแม็กให้เราอยู่กับเราไปได้นานๆ ขี้เกลือไม่ขึ้นนะครับ คงทนแน่นอนครับ